ขายยี่สิบไง
จา เป็นผู้ซื่อตรงอย่างยิ่งด้วย
ใส่ ใส่นี้ไหมยี่สิบก่อนนะมีไหม
สุวัโน
ชุดเท่าไหร่คะ
มามา
จัสสา
เดี๋ยวหักเอา
เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย
ใส่บาตรกันค่ะ
มีใจคนหัก
มุทุเป็นผู้อ่อนโยน
ยายชุดเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
อนาติมานีเป็นผู้ไม่ดูหมิ่นผู้อื่น
เอาชุดหนึ่งค่ะ เอาอันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
แล้วแต่มีแกงเผ็ด
สันตุสะโก
กับพริกไก่
จา เป็นผู้ยินดีด้วยของอันมีอยู่แล้ว
เลือกได้เลยค่ะ อันนี้ผัดพริก
สุภโรจา
เอาผัดพริกกับแกงส้มนะ
เป็นผู้เลี้ยงง่าย
เป็นชุดๆอย่างนี้ค่ะ
อัปปกิจโจจา เป็นผู้มีกิจการพอประมาณ สัลลหุกวุติ ประพฤติตนเป็นผู้เบางานเบากิจ
ห้าสิบบาทค่ะแกง ห้าบาทไหม แกงห้าบาท
สันติทริโย
ได้เลย
จาเป็นของปฏิกูล โดยมีสีและสิ่งอันน่าเกลียดเป็นต้น ชีวิตินทริยุปัจเจทะสังฆาตมรณังติยา สัพเพสังปิห
เดี๋ยวนะพี่หนูแยกให้
ปานีนังสันหิทุวังนาชีวิตัง
ค่ะ
ความตายคือความแตกสลายแห่งชีวิตจะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้
พี่อันไหนอันไหนคะ ไหว้พระกันนะคะเพื่อนๆ
เพราะว่าความตายเป็นของเที่ยง ชีวิตความเป็นอยู่เป็นของไม่เที่ยง
เดี๋ยวนะ
ดังนี้แล
ยี่สิบค่ะ
หันธมยังกรณียกิจจาคาทาโยพนามาเส กรณียมัตถกุสเลนะยันตังสันตังปัส
ไม่ไม่ใส่แมส เอาไปใส่แมสไปหนุนหลวงพ่อมาแล้วไป วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ก็จะมีการใส่บาตรทำบุญนะคะ
พระนะคะ
วันนี้วันพระนะคะเพื่อน
สามารถซื้อสินค้าได้ที่สหกรณ์นะคะ มาจำหน่าย
สวัสดีค่ะ
ตอนเช้าได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ เดี๋ยวค่ะ เด็กจำไม่ได้ค่ะใส่แมส
นักเรียนคนไหนที่มาถึงแล้วกรุณาจัดแถวของตัวเอง
เด็กหน่อยมั้งนี่ ใช่ข้างนอก
เป็นหนทางอันประเสริฐ
ใส่บาตรกันค่ะเพื่อนๆ
ซึ่งประกอบด้วยองค์แปด เสยยาทิธรรมได้แก่ ยา สัมมาปรปาเวรมณี
ใส่บาตรกันนะคะเพื่อนๆ
เจตนาเป็น จากพระผู้กำเริบ
ทำบุญกันนะคะ เช้านี้ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้วันพระ คลิปนี้ขอลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ